มาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเด้อเขาแล้วเด้อบัดนี้บัดนี้กูแบบนี้แบบนี้จังได้บัดนี้จังได้บัดนี้เนื้อท่าเบิ้งท่าเบิ้งจังได้บัดนี้ใ่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอ่เอเอาปืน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 มาเดี๋ยวปืนเลยปืนเลยปืนเลยถ้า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 เวลาเวลาเอ็ดก็ดีล่ยบเพิลไปยกหุ่น

หู้นูฮั่นโห่เฮ็ดยอยูนรุดเนี่ยัมมยอยซุปเนี่ยิอยอยอยนสรุดเนี่ยเดินจอยนรุดเนี่ยมามามาซุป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 เร็ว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 เรวเร็วเร็เร็วเร็วเร็วเร็เร็วเ่็วเเร็วเเรยวเรนฮเเรวเ็นเกอคุเลยน อ่านี่น่ะนี่เพิ่นปลักโถนูนะเพิ่นนึกอีแตงยอมมาเฮ็ดอีก็แยงเออแตงคือซึนะยอเลยยอเลยอ่ะก็ยังกกเ่นะเวียกขี้เนาะยอมอเทแล้วนะอืองท่านกพังนะเกมนี้น่ะมักนะแต่แต่ลิ้นบ่สร้างก็อภัยยอเลยยอเลยนะยอเลยนะยอเลย

ทัเลยทเลยหัยหักงอหักงอเคยเห็เมื um> uh ่อคนหนี่ย้อนเลยนะเห็น้ี่เขี่นั่นๆๆต้อยหานวังเวียกหมดที่ฮ้ยเนอะฮัลหนะในเบสสนะเยี่ยงที่ในมือเพื่อนกีแยงโอเคีคโอปิโป้นี่โอปิโปูนี่เข้ามาโอปิปูนี่ฮัเโีลในอโปู khut được không khruang ngor mai no ko yang mo mo jena ko yang yang to yo ni yang to yo ni than phu fang Hả, pian song yo long ni than phu kam yang than pian song yo long ni ngor khi tong yo khi ngor khi yang mo giorgio ni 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 pinyo ni kha ni pi sup o eum lok na ha nau sup no thi khui nai krap phanyak เคยนายเยนายันนายเนายนี่คือนี้รัตตดไปยึบจุดจุดงเซร์นะมามเซร์นะมามเซร์นะนีรูปเวทระคุ่ง้ละหันไปปงหรอซุปยาสุยาเออนอกับลังยุปข้านอข้านอก็กำลังซุปก็ทยยกซ้ำาล่ช่วยความแรงจุดนี้เยียมเทเดินรูปมีซ้ำนั่นนะหันนันนะมาเหนือถูกซองแตงเซร์นะเนะ หนกสารุกีนไงเนอะไย่ยเฮ้เฮ้ลงนี่ลงนม่ลงมลง่เเดี๋ยวเฟินเนเดี๋นเนเข้าหันเออนี่ยัดัดหึงป้งฮานอยชนะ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 ชลอดนะ แล้วาโอโปเลนีขี้กจ şey uh er> ีห um ้อยขี่อยู่ยูงมาต่าชนเนื้อเส้นขี้ก้าวขึ้นีก็แกขี้กันยเยอมันนีหาย้อนี่ลงทักหาย้อนี่ลงทักเพื่อนหาย้อนี่ลงทักก็ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ของเราเนี่ย เราลา no, กโน้ปลอทนี่ทำมือ <ent> ยังงูยังหนุอยู่ไหนฮันอุฮันอุฮันอุจิงบินปลาบบินิเเละรื่องซ้ำเนะรับเพิร์บินเรื่องนคนซ้ำเนะซ้ำเลยซ้ำเลยบินท่อเปนเ่อะเนท่ออืมงเวียกมุกลระอุล้อยพี ไหนมือไหนยังมุกหันใครยัมคุ้นเรื่องอะไยังโอ้ใครโอ้มใครยองไหนยองไหนยองไหนยงนี่ว่าพยายามท่านผู้ชมเยอะลงนั่นนั่ซ้ำเออเรียกุสีน้องมืคุ้น้องม่คนนคนน่้บ้างเคยไปต นึ่งนึ่ง่ตชุ่มให่าตชุ่มนั่นคือกุ้งลอเด็กคนนี่นี่และฮานอยละเป็นปิ้งฮานนะเป็นพูดย้อนโอชนะอย่าเรานี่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 โมกุนนึงนะเทปันนี่หรือเปล่โอ้เทปันนูยค่ิกีซึ่คที่บ่มวยเรไทยโตบ่มวยผุดยอมเมียักี้เว้ยคือบ้นหลงพังักี้คือบ้นหลงพังแหละ สบายเลยเอອขอบขระเนียมยูมาเฮ็อีเออจยังเกมโอจะเມยซึมมาเลยซึเลย